สวัสดีครับ อยากเล่าครับ <coughs> ก็ กลับมาเล่ากันเรื่องราวกันอีกสักรอบหนึ่งกับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นหนึ่งสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะดีมาก เพราะว่าบีน่าได้นอนที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านนี้ทั้งอาทิตย์เลย ก็ดีครับ เอ่อ งานที่ทำที่ แลนเด็กก็ เป็นการออก field ภาคสนาม ไปเจอตามโรงงานนะครับ ไปตามโรงงานไปเจอคนที่ดิว เจอวิศวะ เจอหลายๆคนหลายๆอย่าง เจอ คนที่เราก็ไม่คิดว่าฟิลจะเจอนะครับ โรงงานแรกที่ไปก็เป็นโรงงานไส้กรอก ก็ ก็ <laughs> ก็ดี ก็เข้มดี แล้วก็ คิมเบอร์ลี่คลาร์ก แล้วก็มีโรงงาน เอ่อ อโรมา ก็แต่ละที่ก็มีวิธีการวิธีเข้าที่แตกต่างกันไป แต่ก็ ก็ดี ก็ดีครับ ก็เรียนรู้กันไปเริ่มต้นกับอาชีพอันนี้นะครับ ก็ เอ่อ Academy ของ Custom ก็เปิดละ เปิดแบบ เต็มตัวละ ก็อยู่ช่วยงานหลังจากการ ซ้อมของชุดใหญ่นะครับ แต่ Academy ของ Custom ก็จะมีความต่างจากที่อื่นที่ว่าจะมี พี่ๆชุดใหญ่ลงมาช่วยซ้อมช่วยไกด์ด้วย มีวันหนึ่งที่ลงทีมแล้วมีบางคนได้ลงน้อยหรือว่าลงได้ไม่เต็มที่เล่นได้ไม่เต็มที่กับเวลาที่ที่เล่นอะไรเงี้ยสิบนาทีอะไร เขาก็แดเนียลก็จับให้มาลงกับชุดใหญ่กับชุด Academy ซ้อมต่อในโปรแกรมเดียวกัน <coughs> ก็เลย เป็นที่มาว่า อ่า Academy ของ Custom เนี่ยจะ มี ชุดใหญ่มาช่วยหรือว่าลงซ้อมด้วยนะครับ ก็ ต่างกันไปนะครับ เป็น feeling ใหม่ๆนะครับ ก็ ประมาณนี้กับ กับทาง Academy ของ Custom นะครับ ก็ เอ่ออีกสัปดาห์หน้าก็จะเปิดลีกละ ก็เดี๋ยวดูกันว่าแมตช์แรกจะเป็นยังไง ก็ แต่ผมก็มีปัญหากับ ซี อี โอ แหละ ของสโมสร ซี อี โอ เขา เขาเป็นคนผู้บริหาร เจ Green ที่ญี่ปุ่น อดีตผู้บริหารนะแล้วก็มาบริหารที่นี่ ในการทำงานกับญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทำงานญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมและมีความคิดความเข้าใจในแบบของตัวเองนะครับ มีวิธีการแบบตัวเองโดยเฉพาะผู้บริหารที่มองคนอื่นเป็น ลำดับชั้น เขาไม่ได้มองเรา เขาไม่ได้ treat คนเราเท่ากัน เข้าใจว่าไทยก็เป็น แต่ว่า มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ไทยก็ยังมีให้เกียรตินะอะไรกัน แต่ว่านี่คือน้อยมาก แล้วก็ เป็น เอ่อ คือหน้าที่ของเขาก็หาสปอนเซอร์ หาอะไร ทำ ทำเงินเข้า เอ่อ สโมสร แต่ว่า เขาทำเงินได้น้อยมาก แทบจะ ไม่ตรงจ็อบเลย ไม่ตรงเป้าหมาย แต่สิ่งที่เขาทำมากที่สุดก็คือการจับผิดนักฟุตบอล จับผิดสตาฟ ที่มาช้า มาสาย อะไรอย่างเงี้ย คำว่ามาสายของเขาเนี่ย คือ ผมไม่ได้มาสาย ประชุมหรือการซ้อมเนี่ยเริ่มสี่โมง ผมอะต้องไปรับลูกตอนบ่ายสองครึ่ง แล้วกลับมาถึงบ้านบ่ายสามถึงเข้าสนาม เขาหาผมมาสายซึ่ง การซ้อมยังไม่เริ่มเลย บางทีซ้อมเริ่มสี่โมง เริ่มสี่โมงครึ่งซะด้วยซ้ำเพราะประชุมยาว ยาวจนแบบไม่รู้ประชุมทำไมขนาดนั้น ซึ่งเราก็ เราก็ไม่ได้บอกอะไรก็ก็ไปรับลูกอะส่วนดานิเอลก็บอกว่าเออเนี่ยบินเป็นล่ามอยู่ที่นี่เป็นล่ามเขา เพราะฉะนั้นงานของบินก็ยังยังโอเค ยังทำงานที่แบบที่ที่มีประสิทธิภาพอยู่ เออ ก็คือด้วยความที่เขาอยากจะลดรายจ่ายนะ แต่รายได้ส่วนของเขาเนี่ย มันเป็นรายได้ที่มหาศาลมาก ฝ่ายญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอ๋อฝ่ายญี่ปุ่นหมดเลย มีรายได้มหาศาลปุ๊บ มันก็ไม่ balance กับรายได้อีกทางหนึ่งที่เข้ามา income ของสโมสรนะ income ของสโมสรเป็นอย่างนี้ แล้วมันแบ่งเป็นญี่ปุ่นกับไทยกับ staff กับพวกไทย ญี่ปุ่นกินไปแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอพอมันกินเข้าไปเยอะ ส่วนกินเยอะเนี่ย เงินที่มันเหลือเนี่ยมันก็เหลือน้อย เหลือน้อยก็ไม่พอไปจ่ายให้กับผู้เล่นหรือ staff ปัญหามันไม่ได้เกิดที่ว่า staff หรืออะไรหรือผู้เล่นรับเงินรับเงินเยอะผู้เล่นตัวหลักคนรับเงินหลักพันเองแต่ปัญหามันเกิดที่ว่าฝ่ายญี่ปุ่นให้เงินกันเอง เยอะเกินไป นักบอลคนหนึ่งจ้างผู้เล่นต่างชาติได้สามคนได้ไทยอีกคนหนึ่งบวกกันมาในงบคนคนเดียว ซึ่งมันเกินตัว พอมันเกินตัวแล้วเขาก็อยากที่จะลดแต่การลดของเขามาลดกับส่วนที่เป็น operation อืม management อยากจะลด cost แต่มันเสือกมาลดกับ operation ซึ่งมันผิด operation คือคนหน้างานคนทำงาน ฟุตบอลทีมฟุตบอลมันดำเนินไปได้ด้วยนักฟุตบอล ถ้ามันไม่มีนักฟุตบอล ไม่มีคนเล่นทีมฟุตบอลก็ไม่มีประโยชน์ management ก็จะไม่มีประโยชน์ management มีไว้ทำไม มีไว้บริหารเพื่อให้นักฟุตบอลลงไปเล่น มันไม่ใช่ management มีไว้เพื่อให้ตัวเองได้รับเงินในส่วนที่ตัวเองต้องได้ แล้วถึงจะเอามาให้กับทางผู้เล่น ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นเจ้าของบริษัท ผมก็รู้ว่า income เข้ามาก้อนหนึ่งเราต้องทำยังไง priority คือใครคือคนทำงาน มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบได้ก่อน เมื่อวานแดเนียลโมโหมาก เขาจะไม่จ่ายเงิน staff แต่เขาจะยังไม่จ่ายเงินผู้เล่น staff แดเนียลโทรไปด่าโทรไปว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบนี้นี้นี้แล้ววันนี้จะมีปาร์ตี้ตอนเย็นก็บอกว่าถ้าไม่ต้องถ้าไม่จ่ายเงินปาร์ตี้ก็ไม่ต้องมีมีประโยชน์ อืม ไม่จ่ายเงินแต่อยากจะมีปาร์ตี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันมากๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเลย ทีนี้เราก็มาดูกันว่าทำไมถึงแบบ ถึงได้เงิน เพราะแดเนียลเข้าไปกดดันไปพูดไปด่าจนเขาแบบเขายอม คือเขาแดเนียลเป็นคนเดียวที่พูดได้แล้วเขาฟังแดเนียลคนเดียวเลยขนาดนี้ขนาดฟังนะยังแบบยังมีปัญหาเลย ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาเนี่ยเอ่อยอมจ่ายเงินให้ผู้เล่นก่อน จ่ายเงินผู้เล่นเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปจ่ายเงินค่ำๆดึกๆเลยถึงจะจ่ายเงินให้สตาฟก็สตาฟก็รอไปนะครับ ส่วนเรื่องของเนี่ยเป็นเรื่องความความปั่นป่วนของสภาพทีมฟุตบอลทีสามนะครับ เราเอ่อก็ถูกใช้ให้ไปหาสปอนเซอร์แหละ อืม ในข้อหาที่เราคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไร เราก็พยายามที่จะหาสปอนเซอร์ เราพยายามไปหาสปอนเซอร์ทุกคนเข้าไปคุยได้ คือถ้าใครคุยได้เราก็คุย ปัญหาของเรา คือการที่เราไม่หา ถ้าเราไม่หา นั่นคือเราผิด แต่ถ้าเราหาแล้วเขาไม่เอา นั่นคือความผิดของคนไปคุยของฝ่ายผู้ผู้บริหาร สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือเราพยายามที่จะหาสปอนเซอร์ไปให้เขาคุย แต่ไม่ได้ก็เรื่องของเขา แต่มันคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับตอนนี้นะครับ การทำงานกับคนญี่ปุ่น เขามีวิธีวิธีคิดของเขา เขามีวิธีจัดการของเขา ซึ่ง Japan Way มันไม่ work สำหรับ Thailand Way เลยนะครับ มันไม่ work เลย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะขัดแย้งครับ แล้วก็ทำให้เอ่อทุกๆอย่างเนี่ยไม่ flow นะครับ โอเค ก็วันนี้มาเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละ ก็ก็อยากเล่า แต่ไม่ได้มีอะไรดราม่ามาก ก็เรื่องของการทำงานญี่ปุ่นนะครับ โอเคเราจะคุยกัน